สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ John Corner ครับ เพราะว่าทุกเรื่องราวมีมุมมองนะครับ วันนี้ John Corner เนี่ยมุมมองของผมจะไปพูดถึงเรื่องของนิวคาสเซิลยูไนเต็ดครับ ล่าสุดเนี่ยเปิดบ้านแพ้กับอาร์เซนอล0-2ครับ ผมจะไปพูดถึงมุมมองในเกมวันนั้นครับ recap สั้นๆนะฮะ สาเหตุที่แพ้ครับในมุมมองของผมและโอกาสในการไปยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกครับในมุมมองของผมตอนนี้เหลือมากเหลือน้อยขนาดไหนสำหรับนิวคาสเซิลยูไนเต็ดทีมรักทีมโปรดของผมนั่นเองนะฮะก่อนอื่นครับก่อนที่จะไปฟังกันนะฮะว่าผมมีความคิดเห็นอย่างไรใน John Corner นะครับคลิปนี้ก็อยากให้ทุกท่านนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็กด Subscribe นะครับช่องจอนนะครับใน YouTube นะครับจะพยายามกลับมาทำแบบจริงๆจังๆแล้วก็ทำอย่างต่อเนื่องครับนี่ก็เป็นอีกหนึ่งรายการนะครับที่น่าสนใจนะครับสำหรับผมที่อยากจะนำเสนอนั่นก็คือ John Corner คือนิวคาสเซิลเนี่ยก่อนหน้านี้ครับก่อนหน้าเกมกับอาร์เซนอลก็ต้องยอมรับครับว่ามีความเอิดพอสมควรมีความมั่นใจในตัวเองเพราะว่า9นัดเนี่ยชนะไป8นัดครับ แพ้แค่วิลล่ามีชัยชนะที่ยิง6ลูกยิง5ลูกยิง4ลูกยิง3ลูกเพราะฉะนั้นเกมกับอาร์เซนอลครับก่อนเกมไม่มีใครกลัวเลยครับผมว่าแฟนนิวคาสเซิลก็ค่อนข้างที่จะมั่นใจในการเล่นที่เซนต์เจมส์ปาร์คซึ่งหลังๆเนี่ยชนะทั้งแมนยูถล่มสเปอร์สนำมาแล้วนะฮะเพราะฉะนั้นเล่นกับอาร์เซนอลไม่กลัวฮะปีที่แล้วก็ชนะเอ็ดดี้ฮาวผมว่าก็คิดเหมือนกันการที่ผมบอกว่าเอ็ดดี้ฮาวคิดเหมือนกันเนี่ยผมมองจากไหนผมมองจากการส่ง11ผู้เล่นตัวจริงฮะ เขาส่งทั้งคอลัมวิลสันเล่นกองหน้าตัวเป้าและส่งอเล็กซานเดอร์อิซักเล่นกองหน้าทางฝั่งซ้ายนี่คือ2นักเตะที่ฟอร์มดีในช่วงหลังๆวิลสันเนี่ยทำสถิติเป็นนักเตะที่ยิงมากที่สุดใน1เดือนปฏิทินนะครับนั่นก็คือเดือนเมษายนในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกนะครับทำลายสถิติของอลันเชียเรอร์ตำนานกองหน้าของนิวคาสเซิลด้วยซ้ำไปนะครับเพราะฉะนั้นการส่งผู้เล่นตัวจริงเป็นแนวรุกขนาดนี้ครับแล้วก็ตรงกลางมีทั้งบรูโน่ กิมาไลส์โจวิลล็อกโจลินตันเนี่ยแน่นอนครับเอ็ดดี้ฮาวหวัง3แต้มนะครับเพื่อลดช่องว่างในการต้องการเนี่ยให้มันเหลือน้อยที่สุดครับใน4นัดสุดท้ายนะครับถ้าได้3แต้มเนี่ยอีก4นัดเนี่ยจะต้องการอีกแค่ 3-4 แต้มมันก็จะได้ไป UCL แล้วแต่เกมนี้ครับมันไม่ได้ง่ายขนาดนั้น อาร์เซนอลทำได้ดีครับแล้วก็สิ่งหนึ่งนะครับที่นิวคาสเซิลเนี่ยถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นของความพ่ายแพ้เป็นหนึ่งสาเหตุแล้วกันนั่นก็คือเรื่องของเกมรุกครับผมมองว่าเกมรุกเนี่ยแม้ว่าจะส่งผู้เล่นเกมรุกเยอะมากๆ6คนเนี่ยเล่นเกมรุกได้หมดเลยนะตั้งแต่แดนกลางขึ้นไปนะครับไม่ว่าจะเป็นโจวิลล็อกโจลินตันบรูโน่กิมาไลส์ขวานี่ก็เป็นชาคอบเมอร์ฟี่ซ้ายเนี่ยเป็นอเล็กซานเดอร์อีซักนะครับกองหน้าตัวเป้าเวนวิลสันโอ้โหตัวสำรองเนี่ยมีทั้งแอนโทนีกอร์ดอนมีแม็กซิแมงมีอัลมิรอนสร้างสรรค์โอกาสได้เยอะครับมีโอกาสจบสกอร์ได้หลายต่อหลายครั้งตั้งแต่ช่วงต้นเกมแต่สุดท้ายยิงไม่ได้ครับก็โดนลงโทษอาร์เซนอลลงโทษดอกแรกนี่ก็เป็นโอเดการ์ดดอกที่2ครับเขาเข้าไปป้วนเปี้ยนสุดท้ายเราก็พลาดเองนะครับแล้วก็เสียประตูที่2นี่คือจุดแรกครับจุดแรกก็คือเกมรุกครับเกมรุกเนี่ยสามารถทำให้ทีมแพ้ได้นะถ้าคุณยิงไม่ได้และสุดท้ายไปเสียนะครับจุดที่2ครับ ชัยชนะของอาร์เซนอลในเกมวันนั้นเขาชนะที่แดนกลางฮะแดนกลางเนี่ยถือว่าเป็นสมรภูมิหลักที่นิวคาสเซิลสามารถเอาชนะทีมอื่นๆก่อนที่จะเก็บผลการแข่งขันที่ตัวเองต้องการได้มาตลอดครับในหลายต่อหลายนัดในศึกพรีเมียร์ลีกแต่ในวันนั้นเนี่ย แดนกลางของนิวคาสเซิลครับพอไม่มีชอนลองสตาฟเนี่ยเห็นชัดเลยครับว่ายวบ บูโน่กิมาไลส์ เขาเป็นนักเตะที่พยายามที่จะตะลุยบอลไปข้างหน้าบ่อยครั้งที่เขาเสียบอลครับเพราะว่าเขาเล่นเนี่ยมันมีความเสี่ยงอยู่แล้วครับ high risk high return ครับซึ่งบ่อยครั้งเนี่ยพอเวลาเขาเสียบอลเนี่ยมันจะมีชอนลองสตาฟครับที่เป็นคนที่บัญชาเกมรับได้ในแดนกลางเขาจะมาคอยสกรีนก่อนนะครับก่อนที่บอลเนี่ยมันจะไปถึงแดนสุดท้ายนั่นก็คือแผง back four แต่ว่าในเกมวันนั้นเนี่ยมันมีทั้งโจลินตันซึ่งเคยเป็นกองหน้ามาก่อนโจวิลล็อกนี่เป็นตัวรุกมาก่อนอยู่แล้วนะครับบูโน่กิมาไลส์นี่ก็เป็นกองกลางที่ถนัดในการเล่น box to box แล้วก็ชอบที่จะเล่นเกมรุกตะลุยบอลไปข้างหน้า มันไม่มีตัวที่คอยรองคอยสกรีนนะครับยืนปักหลักเป็นคนที่เล่นเกมรับในแดนกลางเลยพอไม่มีชอลองสตาฟแล้วกองกลางของอาร์เซนอลเล่นง่ายครับคุณก็แค่ไปลุมกินโต๊ะฮะเวลาที่บูโน่ได้บอลพอแย่งบอลมาได้ปุ๊บรีบเปลี่ยนจากรับเป็นรุกเร็วครับพอเปลี่ยนจากรับเป็นรุกเร็วเนี่ยบอลไปถึงแดนหน้าก็หาโอกาสนะครับหาโอกาสที่จะทำประตูได้ดีฮะเพราะว่ามันไม่มีตัวที่จะมาลองกองกลางอีกชั้นหนึ่งครับไม่มีชอนลองสตัฟนี่คือสาเหตุครับที่นิวคาสเซิลเนี่ยพยายามหากองกลางตัวรับแบบเป็นกองกลางตัวรับธรรมชาติผมว่าอาจจะเอาแม็กโทมิเน่เนี่ยมาเป็นกองกลางตัวรับธรรมชาติปักหลักเลยบูโน่คุณขึ้นไปเลยเดี๋ยวผมรับให้หรือมาเป็นตัวสำรองของชอลองสตาฟอีกทีหนึ่งนะครับแต่ราคาอาจจะแพงไปหน่อยนะฮะตามข่าวเนี่ยแมนยูปักป้ายไว้ที่ 40-50 ล้านผมว่าก็แพงไปนิดหนึ่งนะฮะส่วนอีก choice หนึ่งที่มันอาจจะเกิดขึ้นก็คือคุณไปซื้อมิดฟิลด์เบอร์ 10 มาเลยบูโน่คุณก็ทำหน้าที่มิดฟิลด์เบอร์ 8 ตะลุยบอลไปนิดเดียวผ่านไปตัวเดียวจ่าย ข้างหลังมีมิดฟิลด์เบอร์ 6 มีกองกลางตัวรับคอยสกรีนให้บูโน่ก็ทำหน้าที่ box to box อย่างเดียวไม่ต้องไปรับผิดชอบหลายอย่าง นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเหตุผลที่อาจจะต้องปีหน้าฟ้าใหม่ฤดูกาลหน้าอาจจะต้องชัดเจนในตำแหน่ง ในแดนกลางมากกว่านี้ครับไม่ใช่ช่วยกันไล่ช่วยกันวิ่งช่วยกันไล่ช่วยกันวิ่งกันดีแต่ในบางเกมมันอาจจะต้องชัดเจนนะในบริบทของตำแหน่งของแต่ละคนอันนี้มุมมองของผมนะฮะส่วนอื่นๆผมว่าเกมวันนั้นนิวคาสเซิลก็ถือว่าโอเคพอประมาณแต่มันแพ้ที่2จุดนี้อันนี้มุมมองของผมนะครับโดยหลังเกมวันนั้นครับมันเป็นเกมที่แพ้นัดที่5ของฤดูกาลทีมที่4ที่แพ้ครับเพราะแพ้ ลิเวอร์พูลเนี่ย2เกมนะครับแล้วก็เป็นทีมที่3ครับที่สามารถบุกมาชนะนิวคาสเซิลได้ที่เซนต์เจมส์พาร์คนะครับในยุคของเอ็ดดี้ฮาวในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษเอ็ดดี้ฮาวเนี่ยคุมทีมนะฮะนิวคาสเซิลในพรีเมียร์ลีกนะครับในบ้านเนี่ยมา30กว่าเกมครับแพ้ไปแค่3ทีมจำนวน4นัดครับ1คือแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับในยุคแรกๆเลย2ลิเวอร์พูลเนี่ยแพ้ในปีที่แล้วแล้วก็มาปีนี้ฮะ 3 คืออาร์เซนอลเกมนี้แหละฮะซึ่งเกมนี้ครับหลังเกมเนี่ยเอ็ดดี้ฮาวก็ได้พูดถึงนะฮะว่าอาร์เซนอลทำได้ดีกว่าคมกว่าแต่เขาก็รู้สึกว่าเกมนี้มันไม่ได้แพ้ขนาดนั้นมันเสียดายตรงแค่จุดเริ่มต้นช่วงแรกๆเนี่ยมันยิงไม่ได้ไม่คมนะฮะมันก็เลยไม่สามารถนำ 1-0 แล้วพอเขานำเนี่ยกลายเป็นว่ามันก็เข้าทางเขาแต่เขาก็รู้สึกว่าทีมก็เล่นดีได้ดีในระดับหนึ่งนะกองคองบอลได้หาโอกาสยิงประตูได้เพียงแต่ว่ามันจบไม่คมแต่เขาก็รู้สึกว่ามันก็เป็นโจทย์ที่เขาจะต้องไปแก้ไขต่อไปแล้วเขาก็มองในเรื่องของตำแหน่งนะครับในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเขาก็บอกว่าการพ่ายแพ้ครั้งนี้มันมีผลแน่นอนเพราะว่าโดนลิเวอร์พูลไล่มานะครับแล้วก็ไม่สามารถทิ้งห่างแมนยูนะครับแล้วทีมอื่นๆ ก็ยังมีโอกาสอยู่อาจจะเป็นเขาอาจจะไปมองเรื่องว่าสเปอร์หรือว่าไบรตันก็ยังมีโอกาสอยู่แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเขาก็บอกว่าเขาจะทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดครับเขาเชื่อใน character ของนักกีฬาของเขาที่กระหายชัยชนะที่เขาใส่ความกระหายชัยชนะเข้าไปเขาเชื่อว่ามันจะทำให้นิวคาสเซิลเนี่ยพาตัวเองไปถึงจุดที่อยู่ที่เป้าหมายได้นั่นก็หมายถึงว่าไปถึงพื้นที่ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกได้นี่เป็นมุมมองของทางเอ็ดดี้ฮาวอ่ะมาที่มุมมองของผมครับคือตอนนี้เนี่ยเรามาไล่เรียงกันก่อนว่านิวคาสเซิลเนี่ยตอนนี้อยู่อันดับ3เนาะ มี65แต้มนะครับจากการลงสนาม34เกมส่วนแมนยูเนี่ยมี63แต้มครับจากการลงสนาม34เกมเท่ากันโชคดีที่2นัดล่าสุดเนี่ยแมนยูแพ้ทั้ง2นัดนะมันก็เลยทำให้คะแนนของเขาเนี่ยค้างอยู่ฮะที่63แต้มเท่านั้นส่วนลิเวอร์พูลเนี่ยไล่ขึ้นมานะฮะแข่งมากกว่าก็จริงครับ35นัดแต่มี62แต้มแล้วตามหลังนิวคาสเซิลแค่3คะแนนครับแล้วก็ตามหลังแมนยู1คะแนนเท่านั้นนะฮะลิเวอร์พูลเนี่ยมีประตูได้เสียที่ดีกว่าแมนยูครับแต่มีประตูที่เสียตอนนี้นะฮะแย่กว่านิวคาสเซิลโดยประตูที่เสียเนี่ยนิวคาสเซิลบวก32ครับลิเวอร์พูลบวก25ส่วนแมนยูเนี่ยบวก8เพราะฉะนั้นผมยังเชื่อว่าประตูที่เสียเนี่ยมันยังทำให้นิวคาสเซิลได้เปรียบลิเวอร์พูลอยู่เหมือนนำอยู่3แต้มครึ่งอะฮะส่วนลิเวอร์พูลเนี่ยเขามีประตูได้เสียที่ดีกว่าแมนยูเพราะฉะนั้นไอ้ตาม1แต้มเนี่ย มันก็เหมือนตามแค่ประมาณสักครึ่งแต้มนะครับเพราะถ้าแต้มเท่ากันปุ๊บคุณก็จะแซงทันที อันนี้คือสถานการณ์ของ3ทีมนะฮะส่วนไบรตันเนี่ยแข่งน้อยกว่าเพราะฉะนั้นไบรตันเนี่ยยังมีโอกาสอยู่นะครับแม้ว่านัดล่าสุดจะแพ้ขาดก็ตามคือไบรตันนะฮะตอนนี้33เกมเนี่ยมี55แต้ม ซึ่งถ้าเขาสามารถเอาชนะได้หมดเขาก็สามารถมี70แต้มส่วนลิเวอร์พูลเนี่ยถ้าชนะหมดนะครับใน3เกมที่เหลือ62บวก9ก็จะมี71แต้มเพราะฉะนั้นหมุดหมายที่นิวคาสเซิลกับแมนยูจะต้องไปให้ถึงคือ72แต้มครับตอนนี้นิวคาสเซิลมีอยู่65แต้มต้องการ7แต้มครับ7แต้มจาก4นัดสุดท้ายคะแนนเต็มคือ12ถามว่ามีโอกาสเป็นไปได้ไหมมีโอกาสเป็นไปได้ครับนิวคาสเซิลเนี่ยเหลือ4เกมครับเจอกับทางลีดส์ยูไนเต็ดในสุดสัปดาห์นี้ครับอันเนี้ยต้องมองไปถึง3แต้ม นะครับเพราะว่าลีดส์เนี่ยถือว่าเป็นทีมที่ลุ้นหนีตกชั้นอยู่ แล้วก็ต่อมาครับหลังจากนั้นจะเจอกับไบรตันนะครับแล้วก็เจอกับทางเลสเตอร์ซิตี้เจอไบรตันเนี่ยโอเค 3 แต้มหรือ 1 แต้ม ส่วนเลสเตอร์ซิตี้จำเป็นครับจำเป็นที่ต้องเอาชนะสุนัขจิ้งจอกให้ได้ 3 แต้มเท่านั้นครับเพราะฉะนั้นผมว่า 7 แต้มมันอาจจะเกิดขึ้นได้ตั้งแต่ 3 นัดนี้ ส่วนนัดสุดท้ายคือการเจอกับเชลซี เพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมมองคือมันมีโอกาสเป็นไปได้ครับ ถ้าดึงสปิริตดึงทุกอย่างกลับมาโดยเร็วครับ แพ้ช่างมัน เหมือนกับการแพ้กับแอสตันวิลล่าบางคนมาบอกว่าเฮ้ยแพ้แอสตันวิลล่านิวคาสเซิลเป๋แน่ไม่เป็นไร นิวคาสเซิลไม่ได้เป๋เลยฮะพอแพ้แอสตันวิลล่าหลังจากนั้นโอ้โหก็สามารถชนะได้ นัดนี้ก็เช่นกันครับ แพ้อาร์เซนอลกลับมาโดยเร็วฮะแล้วก็ 3 เกมต่อไปมันไม่ได้เป็นเกมที่ยากมากนะลีดส์ไบรตันเลสเตอร์ 7 แต้มจาก 3 นัดนี้ได้ไปแชมเปี้ยนส์ลีกครับสำหรับนิวคาสเซิลส่วนแมนยูนะครับผมมองว่าเขาก็มีโอกาสเหมือนกัน ตอนนี้เนี่ยเขามีอยู่ 63 แต้ม 4 นัดสุดท้ายเขาต้องการ 9 แต้มเพื่อเป็น 72 แต้ม โดย 4 นัดของแมนยูเนี่ยจะมีการเจอกับวูฟครับ แล้วก็ตามด้วยการเจอบอร์นมัธนะครับ เจอเชลซี แล้วก็ปิดท้ายด้วยการเจอฟูลแลมเขาก็ต้องหวังในการที่จะต้องเอาชนะวูฟในบ้านนะครับ แล้วไปเยือนบอร์นมัธก็ต้องชนะ เชลซีนี่ก็ 50-50 ครับ แต่ว่าเล่นในบ้านกับฟูลแลมนัดสุดท้ายก็ต้องชนะ ถ้าได้ 9 แต้มเขาก็ได้ไปแชมเปี้ยนส์ลีกแบบ 100% เต็มเช่นกัน โดยที่ลิเวอร์พูลกับไบรตันนั้นไม่สามารถที่จะแซงได้ ส่วนลิเวอร์พูลกับไบรตันเนี่ยลิเวอร์พูลเหลือ 3 เกมครับก็จริงๆก็เราก็มองว่าเขาชนะรวดไปก่อน แต่พอถึงเวลาแข่งจริงในการเจอกับเลสเตอร์ การเจอกับวิลล่า แล้วก็เซาท์แฮมป์ตัน 3 นัดสุดท้ายของลิเวอร์พูลเนี่ยมี 2 ทีมครับที่ลุ้นหนีตกชั้น ซึ่งเซาท์แฮมป์ตันอาจจะตกชั้นไปแล้วในนัดสุดท้ายเนาะ แล้วก็มีแอสตันวิลล่านะครับก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่านัดรองสุดท้ายเนี่ยเขายังมีลุ้นในการไปพื้นที่ยุโรปอย่างยูโรป้าหรือเปล่า เพราะฉะนั้นลิเวอร์พูลเนี่ยเอาจริงๆมีแต่เกมที่ไม่ได้ยากมากนักจริงๆนะ เพราะฉะนั้นการที่พวกเขาจะเก็บ 3 นัดสุดท้ายนะครับบวกไป 9 แต้มเนี่ยกลายเป็น 71 แต้มจาก 62 แต้มเนี่ยมันก็มีโอกาสเป็นไปได้นะครับสำหรับลิเวอร์พูลสุดท้ายแล้วเนี่ยอย่างที่ผมบอกครับทำตัวเองไว้ก่อนครับทำตัวเองให้มันดีก่อนไม่ต้องไปยืมจมูกคนอื่นหายใจครับสำหรับแฟนนิวคาสเซิลคุณเชียร์ไปก่อนเลย 7 แต้มจาก 3 นัดต่อจากนี้ นัดเจอเชลซีสบายใจเราเตรียมฉลองไป UCL แต่ถ้าทำไม่ได้โอ้ต้องลุ้นนัดต่อนัดครับไม่ใช่แค่ลุ้นตัวเองนะต้องไปแช่งคนอื่นด้วยไปแช่งแมนยูด้วยไปแช่งลิเวอร์พูลไปแช่งไบรตัน4 นัด 3 นัด 4 นัด 5 นัดของ 4 ทีมนี้สนุกแน่ๆฮะแล้วก็หวังว่านิวคาสเซิลนะครับทีมรักทีมโปรดของผมและใครหลายต่อหลายคนที่ติดตามคลิปนี้ติดตามYouTube ของจอนจะได้ไปแชมเปี้ยนส์ลีกปีหน้า และสำหรับคลิปนี้ครับจอนคอนเนอร์ต้องขอขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตามแล้วก็รับฟังกันนะครับแล้วก็ถ้าใครชอบนะครับก็สามารถกดไลค์กดแชร์นะครับไปที่ Facebook ของคุณได้นะครับแล้วก็กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้กับผมแล้วก็ทีมงาน YouTube จอนด้วยนะครับก็จะพยายามทำรายการพยายามที่จะหาเรื่องมาเล่าให้ทุกท่านได้ฟังเยอะขึ้นเยอะขึ้นนะครับถี่ขึ้นบ่อยขึ้นวันนี้อาจจะแปลกตานิดนึงนะครับผมอยู่ที่จังหวัดสงขลานะครับผมจะเป็นคนชอบเดินทางไปนู่นไปนี่ฮะนี้มาดูฟุตบอลช้างจูเนียร์ครับอยู่ที่หาดแถวแถวหาดสมิลาจังหวัดสงขลานะครับรายการนี้นะครับมันเลยเป็นรายการที่เห็นหน้าอาจจะได้เห็นผมในเวอร์ชั่นที่อยู่ต่างจังหวัดต่างประเทศบ่อยๆนะครับยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ